เอ๊ะยังไง อดีตคู่รักพระนางควงแขนดูรถหรู งานนี้มีลุ้นรีเทิร์น หลังจากที่สองพระนางคู่รักที่มีแฟนคลับสนับสนุนคู่นี้ไม่น้อย อย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์และไมค์ ภัทรเดชได้ประกาศเลิกลากันไปเป็นที่เสียดายของแฟนคลับเป็นจำนวนมาก แม้ว่าทั้งคู่จะยังคงสถานะเป็นเพื่อนสนิทที่ดีต่อกัน แต่หลายคนก็รอลุ้นอยู่ห่างๆให้กลับมารีเทิร์น แต่ล่าสุดก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าลมพัดหวนได้หรือไม่ เพราะทั้งคู่ได้ควงแขนกันไปดูรถที่โชว์รูมรถของแฟนสาวของสาวเมพิชชนาธอย่างหนุ่มบิ๊กอัครวัฒน์โดยหนุ่มบิ๊กได้ลงรูปของทั้งคู่ใน Instagram Story พร้อมได้แท็กชื่อของทั้งคู่ ซึ่งงานนี้ทางด้านสาวปุ๊กลุกก็ได้รีโพสต์ลงใน Instagram Story ด้วย ไม่รู้ว่างานนี้จะเป็นการกลับมาสร้างความสัมพันธ์ที่เคยวางลงหรือเปล่า แต่ก็จะเห็นได้ว่าทุกช่วงเวลาของสาวปุ๊กลุกเองหนุ่มไมค์ก็คอยอยู่เคียงข้างเสมอ แล้วอย่างนี้จะปล่อยมือกันก็คงจะยาก แต่ในเรื่องความสัมพันธ์ที่จะกลับมาคบกันในสถานะแฟนไหมนั้น ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า